สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นั้นแม่น้องไอติมนะคะ ก็วันนี้นะคะมาดูสาวนุ่นกลับมาแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับล้างรถนะคะ ทุกคนกลับมาก็ ล้างรถนะคะล้างแบบลวกๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้แต่ได้ล้างนะคะ ทุกคนก็ โอเคนะคะ ทุกคนก็น้องก็ล้างแบบฉีดๆนะคะ แล้วก็อ่าพอดีฝนตกนะคะ ทุกคนก็ จะประมาณนี้นะคะ เราไม่ได้เปิดภายในให้ดูนะคะ ทุกคนว่า อ้าว เปิดได้ปะ ดูนะคะ ก็ ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะขอเอาแผ่นดำๆนี้มาล้างก่อนนะคะ เนื่องจากเราเช็ดแล้วนะ แต่ว่ามันก็ อ่าไม่เป็นไรนะคะ เรามาล้างแป๊บเดียวก็ ก็เอาอันนี้ไปล้างน้ำให้นันหน่อยแล้ว มันเปื้อนเนี่ยเห็นไหมถูด้วย
ใครไปเหยียบ
อันนู้น ก็ภายในก็ยังเดิมๆอยู่นะคะ เนาะก็เห็นได้อ่ะเข้าเซเว่นนะคะ น้องก็เข้าเซเว่นมา ได้อันนี้สองใบนะคะ ทุกคนก็ อ่าน้องกลับมาพร้อมกับอ่า จะว่าดีก็ดีนะคะ ก็ดีนิดนึงต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าเนาะจะพูดว่าดีเลยก็ ไม่น่าใช่นะคะอ่ายังไม่ยังไม่พูดคำว่าดีเลยได้เต็มปากนะคะ ทุกคนก็อ่าอ่าดีนิดนึงค่ะ ดีขึ้นอีกนิดนึงนะคะทุกคนอ่ะแค่นี้นะคะ แค่นี้ดีขึ้นแค่นี้อ่ะให้ พี เอฟ ซี ไปอ่ะ เดาดูกันเองนะคะ ทุกคนว่า จะ อ่ะเป็นยังไงเนาะก็อ่าสาวนุ่นได้ไปหาผู้บ่าวนุ่นนะคะ ก็ดูจากคลิปแล้วเนาะสาวนุ่นก็ไปหาผู้บ่าวนุ่นเนาะแล้วก็อ่า ไปนั่งรถ อ่านั่งรถดำกับผู้บ่าวนนท์นะคะ ปรับความเข้าใจคุยกันนะคะ ทุกคนก็นั้นอ่าตอนน้องกลับมาเนาะนั้นก็ถามน้องนะคะว่า เออ อ่าเป็นเป็นยังไง ไปคุยกันได้คุยกันไหมเขาคุยกับเราไหมล่ะ นั้นก็ถามน้องแบบนี้นะคะ น้องก็บอกว่าคุยนะคะ ก็คุย เนาะนั้นก็เลยถามว่า เออแล้วคุยยังไง ก็ ก็คุยนะคะ ก็คุยแบบนั้นเนาะ ก็นั่นแหละเนาะ ก็น้องบอกว่าก็คุยนะคะ ถามคำคุยคำนะคะ ก็ ก่อนกลับน้องก็มีสัญญาด้วยกันนะคะ เราก็ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปรอดูสาวนุ่นนะคะ ว่ามีสัญญานี้เราขออุบอิบไปก่อนนะคะ ว่าเป็นสัญญาอะไรนะคะ ทุกคน ก็เนาะ ก็อาจจะดีนิดนึงก็อ่ะ ก็เอาใจช่วยน้องนะคะ น้องก็ไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ได้อยากเริ่มศูนย์ใหม่นะทุกคนทั้งๆที่เราก็ไปถึงได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เนาะ ก็ ประมาณนี้นะคะ มา ให้ดูนะคะว่าสาวนุ่นกลับบ้านมาแล้วก็มาล้างรถให้เราด้วยนะคะ ว่าอารมณ์ดีขนาดไหนนะทุกคน รู้จักใช้รถก็ต้องรู้จักล้างนะคะ เดี๋ยวก็จะได้รถเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็รอไฟแนนซ์ทางสุรินทร์มาทำเรื่องนะคะ ก็สาวนุ่นก็จะออกรถนะคะ เป็นตัวเดียวกันกับอ่าของนันนะคะ แต่เป็นสีขาวมุกนะคะ ที่น้องจะออกเนาะเป็นตัวเดียวกันค่ะ แต่น้องน้องจะออกอ่า ตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ แต่ของนั้นเป็นตัว สามพัน เนาะ อ่าน้องก็จะแปลงหน้านะคะ แปลงหน้าไปเป็น สองพัน อ่า สองพัน ล่าสุดนะคะ เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะน้องจะแปลงหน้านะคะ เพราะว่าน้องบอกว่าไม่อยากได้รถเหมือนพี่เน็กนะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละเนาะ มามามานี่เร็วรถเหยียบเด้อมาเล่นข้างในบ้านเร็ว เร็วรถเหยียบมาเล่นนี่ เร็วเร็วเร็ว แหน่ มาเล่นนี่แล้ว คลิปนี้อาจจะต้องใช้เสียงดังนะคะเพราะว่าเราพูดเสียงเบาแล้วมันแล้วเด็กๆไม่มานะคะเด็กๆไม่กลัวเรานะคะทุกคน ก็ นั่นแหละนะคะ ก็ตามที่นันพูดไปเลยเนาะไปแล้วนะคะทุกคน ก็ นั่นก็จะพูดยังไงอะบางทีบางอย่างเนาะเรื่องส่วนตัวของเขาเขาก็อาจจะไม่อยากบอกเรานะคะ เราก็ไม่รู้นะว่าเขาคุยกันอ่าคุยอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคน ก็บางทีเนาะเขาก็บอกเราแค่ อ่าอย่างเดียวอ่าบอกบอกเราแค่อ่า สิ่งที่น้องบอกได้นะคะ ส่วนอ่าเรื่องส่วนตัวของน้องๆก็อาจจะยังไม่ได้บอกเรานะคะ เออนั่นแหละเนาะก็ประมาณนั้นเลยค่ะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเลยนะคะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ